ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ วันนี้นะครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ช่องเรียนคอมกับครูหมูนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ไปเปลี่ยนธีมนะจากเจ้าธีมสี สีขาวนะครับเวลาเราไปใช้ YouTube ในที่มืดหรือว่าปิดไฟนะครับ เปิดบน พี ซี แล้วอยู่ในที่มืดนะครับ เราสามารถปรับโทนสีของเจ้า YouTube เนี่ยให้เป็นสีเข้มได้เพื่อเป็นการถนอมดวงตานะครับ ไปดูวิธีการเปลี่ยนสีจากสีขาวเป็นสีเข้มแบบเนี้ยเขาเปลี่ยนกันยังไงนะครับ ไปดูอันดับแรกเลยครับ อ่าเพื่อนๆเปิด YouTube ขึ้นมาครับอ่าเปิด YouTube ขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆไปคลิกที่ อ่า Account ของตัวเองนะครับอ่า YouTube จะมี Account ของตัวเองอยู่นะครับ ตรงมุมด้านขวามือสุดนะครับตรงนี้นะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ
เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆเลือก
วันนี้นะครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ
อ่าเลื่อนเมาส์มาดูที่คำว่าธีมของแอปมืด
ช่องเรียนคอมกับครูหมูนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆไป
อ่าธีมของแอปนะครับ
ดูหลังบ้าน
อ่าตรงนี้นะครับ
ของ Facebook นะครับว่า
ธีมของแอปนะครับ
หลังบ้าน Facebook ของเราเนี่ย
ตรงนี้จะเป็นมืดอยู่ ผมตั้งเป็นแบบมืดนะครับ
เรามีการรักษาความปลอดภัย Account ของ
หรือว่าเป็นโหมดสีเข้มนั่นเองนะครับ
Facebook เราดีไหมนะครับ
ก็คลิกครับ เสร็จแล้วก็จะมีธีมแบบ
Facebook เราจะโดนแฮ็กไหมนะครับ
ใช้ธีมของอุปกรณ์นะครับ
ไปดูวิธีการตั้งค่านะครับ
ใช้ธีมแบบมืดหรือว่าใช้ธีมแบบสว่างที่เป็นสีขาว
การรักษาความปลอดภัยหรือว่าตั้งค่าการ
ตัวนี้ผมจะเลือกเป็นธีมแบบสว่างแล้วกัน
ตรวจสอบ Facebook ว่า Facebook ของเราเนี่ย
อ่า
มัน
คลิกเลือกครับ อ่า ปั๊บเสร็จแล้ว YouTube ก็จะปรับธีมเป็นแบบ สว่างให้อ่านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นธีมสีขาวที่เราใช้เวลาเราใช้ตอนเช้าหรือว่าตอนมีแสงนะครับ แต่ว่าถ้าเรานั่งในห้องคอม หรือว่านั่งในห้องทำงานแล้วเราปิดไฟทำงานเนี่ย ให้เวลาเราเราดู YouTube ใช่ไหมครับ เราก็เลือกเป็นแบบนะครับ เป็นแบบธีมแบบ มืดแล้วกันอ่า เสร็จเรียบร้อยครับ เป็นการเปลี่ยนธีมแบบมืด นะครับ ตัวนี้ก็เป็นทริคง่ายๆนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เข้ามาชมนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องเรียนคอมกับครูหมูให้ด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ